สวัสดีค่ะ ทนายประนอมอัศววิบูลย์พันธ์นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เขาพระวิหารเป็นของใครกันแน่ เป็นของไทยหรือเป็นของกัมพูชา แล้วเราเสียเขาพระวิหารไปตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณประนอมจะมาเล่าให้ฟังแบบภาษาบ้านๆเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2505 ศาล ระหว่างประเทศศาลโลกได้ตัดสินให้ เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา ทำไมเขาถึงตัดสินเช่นนั้นล่ะ เพราะว่าเมื่อในสมัยรัชกาลที่ 5 ขณะนั้นมีการล่าอาณานิคม อยู่ในประมาณปีพ.ศ. 2447 ถึง 2451 เนี่ย ฝรั่งเศสเขาเป็นคนที่ ปกครองกัมพูชาอยู่ มีการทำสนธิสัญญาระหว่าง สยามฝรั่งเศสรศ. 122 ว่าถ้ามีปัญหากันในเรื่องพรมแดน จะใช้เขตสันปันน้ำเป็นตัวแบ่งเขตนะฮะแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการ ปักปันเขตแดนมา เพื่อที่จะ สำรวจแล้วก็ทำแผนที่ เมื่อปี 2450 เนี่ยทางสยามได้ขอให้ฝรั่งเศสทำแผนที่ ซึ่งในขณะนั้นแผนที่ขณะนั้นเนี่ยฝรั่งเศสไม่ได้ทำแผนที่ ตามแนวสันปันน้ำ ตามที่กำหนดไว้ในสนธิสัญญา ได้ลากเอา เขตเขาพระวิหารไปเป็นของฝั่งของกัมพูชา แต่ประเทศสยามในขณะนั้นก็ไม่ได้คัดค้าน แล้วยังมีการให้ทำสำเนาแผนที่นั้นๆอีกคือมีการยอมรับแผนที่นั้น ว่าถูกต้องไม่มีการคัดค้านว่าแผนที่นั้นไม่ถูกต้องแม้นต่อมาจะรู้ในภายหลัง มีการทำแผนที่ขึ้นใหม่ตามสันปันน้ำโดยประเทศสยามทำเอง แต่ประเทศสยามก็ไม่เคยคัดค้าน การแผนที่ฉบับที่ฝรั่งเศส ร่างขึ้นมา 2450 ไม่เคยคัดค้านเมื่อไม่เคยคัดค้านแล้วในปี 2490 เนี่ย 2490 กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ยังได้เสด็จเขาพระวิหาร ในฐานะตัวแทนส่วนพระองค์ และทูตฝรั่งเศสเนี่ยก็มารับ ที่เขาพระวิหารเนี่ยมารับในฐานะที่เขาพระวิหารเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา กรณีนี้เองศาลโลกจึงตัดสินว่า ประเทศสยามยอมรับ อธิปไตย ของฝรั่งเศสเนี่ยว่ามีอำนาจอธิปไตยเหนือเขาพระวิหารมายาวนานถึง50ปี ตามหลักของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยถือเป็นการยอมรับโดยปริยายจึงตัดสินเมื่อปี 2505 ว่า เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา และศาลโลกตัดสินแล้วเราอุทธรณ์ได้ไหม จริงๆเรามีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ภายใน10 ปีแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีหลักฐานขึ้นใหม่ และตลอดยาวนานที่ผ่านมาเราก็ไม่เคย อุทธรณ์เลย นะล่วงเลยมานานมากตั้งแต่ 2505 จนมาปี 2554 เกิดปัญหาอะไรเพราะว่าทางกัมพูชาขอยื่นต่อยูเนสโกขอขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารเป็นมรดกโลก ทำไมเขาถึงขอล่ะก็เพราะว่าการขอขึ้นทะเบียนเนี่ยจะได้เงินมาบูรณะ มรดกของโลกนะ ประเทศไทยก็บอกว่าไม่ได้ถ้าจะขึ้นทะเบียนต้องขึ้นทะเบียนคู่กันคือหมายถึงว่าร่วมกันเพราะทางขึ้นเป็นของประเทศไทยตามแผนที่ฝรั่งเศสร่างนั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมีปัญหากันเนี่ย ก็มีการท่องเที่ยวนะทางฝั่งก็ขึ้นทางฝั่งไทยคือทั้งไทยและกัมพูชาได้มีผลประโยชน์ได้ทั้งคู่ แต่พอมีปัญหาพอ2554ซึ่งขณะนั้นเป็นรัฐบาลของทักษิณ ชินวัตรนะเป็นนายก กรณีนี้คุณประนอมมองว่า มันเกิดปัญหาเพราะว่า หนึ่งรัฐบาลไม่ได้ทำความเข้าใจกับประชาชนให้ชัดเจนว่าทำอะไร ทำไมถึงทำแบบนี้ สองมีคนบางกลุ่มบางเหล่า เอากรณีนี้ไปเล่นการเมืองไปบอกว่าเราเสียเขาพระวิหาร เพราะว่ารัฐบาลไปตกลง ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่นะรัฐบาลไม่ตกลงเราเสียเขาพระวิหารไปตั้งแต่ปี 2505 เมื่อศาลโลกตัดสินไปแล้วนะคะแม้เราจะบอกว่าสันปั้นน้ำก็ตามแต่ เพราะศาลโลกตัดสินไปแล้ว หลายคนอาจจะไปบอกว่าเขาพระวิหารเป็นของเราแต่ดินแดนใต้เขาพระวิหารเป็นของประเทศไทย ก็เป็นการเพ้อเจ้อเลยเพราะว่า ดินแดนไม่ว่าเหนือพื้นดินหรือใต้พื้นดิน มันต้องเป็นเจ้าของเดียวกัน มันเป็นไปไม่ได้ พอเมื่อเกิดปัญหาก็คุยกันไม่ลงตัวและมีปัญหาเรื่อง ประชาชนไปประท้วงนู่นนี่นั่น ก็เลยปิดประตู เราปิดประตูทางขึ้น เพราะฉะนั้น ก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวเขาพระวิหารได้ เมื่อข้ามไปเที่ยวเขาพระวิหารไม่ได้ การเงินที่เคยสะพัดเป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวในขณะนั้น มันก็หายไป เรียกว่าเสียผลประโยชน์ทั้งคู่ คือทั้งไทยและกัมพูชา อันนี้เป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ไว้เป็นบทเรียนจากประวัติศาสตร์รัฐบาลจะทำอะไรก็ตามแต่ คุณต้อง ทำความเข้าใจกับประชาชนให้ชัดเจนก่อนที่จะทำอะไรขณะเดียวกันคนที่เล่น เอามาเล่นการเมืองทั้งหลายแหละให้คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักไม่ใช่ เอามาเล่นการเมืองแบบนี้อันนี้ฝากไว้นะคะสวัสดีค่ะ